โอ้ยแม่สาวน้อยพุ่นพุ่นขาบตะกร้า ขาบตะกร้าไปแล้วพี่น้องเตะพร้อมแตกแท้เอาเอา
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกระตาแม่เอาไปใส่อันปีกล้วยให้แม่ตายเอาตะกร้าไปเล่นแล้วค่ะพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะนั่นนั่นแตกแท้แตกแท้เมื่อกี้ยังกินหญ้าอยู่เลยเผลอแป๊บเดียวเอาตะกร้ามาเล่นแล้วโอ้ยแม่สาวน้อยพุ่นพุ่นขาบตะกร้าขาบตะกร้าไปแล้วพี่น้องเตะพร้อมแตกแท้เอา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 บ่แตกมือนี่สิไปแตกมือใดเอาเอาพุ่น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 อะพุ่นอะพุ่นอะเตะออกไปเออเก็บมาเก็บมาเก็บมาให้แม่เร็วแม่ข้าวเอ้ยเก็บมาให้แม่เร็วเร็วเร็วมึงแม่เพิ่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปเก็บอีหยังใส่ปาก <laughs> พูนไปก้าวแต่แต่ได้หยิบใส่ปากหยิบใส่ปากอืมเฮ้อมีการคู่พุ่นแตงกวาอย่านะแตงกวาเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยเล่นเมื่อกี้หลงหลงหลงลืมนั่นอย่าว่าจะเก็บบีกล้วยกินนะหืมกระบวนหน่อยเอ้ยเช้ากระบวนหน่อยเอ้ยสินอนไหวบ่นี่นั่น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 เตะเก่งอีหลีค่ะพูดอะพูดอะอุ้ยเอ้ยเออไปแล้วไปแล้วไปแล้วจะเข้าโกแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้มีคนลัดประตูไหมโนเออเออโอ้โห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 โอ้โอ้เอาขาเขากระตาแม่แล้วบัดนี้เอาแตกแตกเอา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 โอ้ยโอ้ทั้งอยากเล่นทั้งยานทั้งอยากเล่นทั้งกลัวหึรถใครมาหึหึรถใครมาโอ้ยอีเลฟเว่นฟู้ดมาส่งอะไรเนาะคำแท้เฮียนข่อยระวังเด้อหลุมรักหลายแท้ๆเด้เจ้าตกหล่นยากเลยเด้ขึ้นยากเด้อ
มาหอมกันมาเอา
จ๊ะเอ๋ไฟแดงมาแล้ว หึหึ
หิวบ่สาวหิวกล้วยบ่
หิวจ้าหิวจ้าเล่นตะกร้าไปเมื่อกี้เอง
หิวกล้วยบ่ขอเสียงได้แล้วไม่เสียงบ่
เตะตะกร้าแม่ วีเลยว่ะ
ต้องถามในบ้าน
เอาแล้วเอาไดโนเสาร์มาเอาแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ย
จะว่าสิไหวช่วงนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่ก็ห่วงห่วง
สะดือก็ยังไม่ทันหายนะเพราะว่าสะดือช่วงคลอดมันขาดตั้งแต่ตกตกมาจากท้องแม่เลย ตามธรรมดา
เอากอดคอไปเลย
ตกมาเลยสี่
กอดคอเข้าไป
เอาหน่อย นี่นะ
ขาดลงมา
เร็วเร็วมานี่นะ
ตกออกมาเขาก็
มาดูมานี่หน่อย
ตอนกลางวันไม่ไม่เดินออกมาไกลนะคะ ตอนกลางคืนหนูเลาะอ้อมคอกเลย <laughs> หาตั้งออกเดี๋ยวหนูสิไปส่วนพีอันหน้าโน่ไปเที่ยว
เขามาเลยคือสิบ่ไปไสดอกคือสิเปี้ยน้องอยู่มัด
เออหักน้องสิ
เจ้าให้น้องแข็งแรงกันอีกจังหน่อย
แมนจ้ะ
น้องแข็งน้องแข็งแรงแล้วโคนี่ต้องมาตรฐานเนี่ย
มาตรฐานพร้อมบ่ได้เริ่มปีนแล้วซ้ำนี่ก็ปีนแล้ว
นี่แล้ว
ปีนเมื่อคืนปีน
หัดหัดกินหยาขึ้นเมียเลยเมียเอาหยาหัดยาวหยากับปากให้หน่อยกำลังเจ็บ
เอามันคือวูบวูบเป็นสีโทรศัพท์
เปิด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 
เปิดได้ แต่มามัน มันวูบไหม
ก็มันมันมัน
มันบ่โฟกัสแม่นบ่ ขอบคุณค่ะ อ่า แม่มินตรานะคะ มารับขวัญ อีหลาน้อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่มินตรา อายุมั่นขวัญยืนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า มาแม่มาแม่มาแม่ มาแม่มาแม่มาแม่เร็ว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  มาเอาของเล่นอีหลาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอาเล่นมาเล่นมา เตะมาเตะมาเร็ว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 อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยจ้าเออเออ เออ Elephant Food เพิ่นแวะเข้ามาจ้า มาของแม่มินตรานะคะ มารับขวัญสาวน้อยของเราห้าร้อยคะแนนนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่รักและเอ็นดูนะคะ สาวน้อยใบข้าวของเรานะจ๊ะ หน่อยๆซ้ำนี่ก็เป็นเก่าเป็นกระบวน ยิบยาเข้าปาก พุ่น ว่าไงจ๊ะ มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว โอ้ยตาถือแสงไฟ <laughs> เหลี่ยมโม พี่ปีเอ้ยพี่ปี พี่ปีเอ้ยพี่ปี มาเด้อพี่ปีเอ้ยมาเล่นของอีหลาเด้อนี่ เห็นไดโนเสาร์เด้อ
พี่ตูกินลูกกินไหม
เห็นไดโนเสาร์เด้อ พี่ปีมาเล่นไดโนเสาร์อีหลาเด้ออู้อู้ขาบเลยอู้อู้ อู้ อู้ เป็นมะขาบเลยบ่ หืม มันเย็นแม่นบ่ หืมลักกี้ มันเย็นแม่นบ่ หืมหืม เพื่อน เอามันไม่ใช่เต้าแม่นะหนูจะมาดูดได้ไง ยุ้มหัวขึ้น ยุ้มเขาขึ้นเลย ดึงขึ้น อ่ะดึงขึ้นฮึบฮึบเอาฮึบฮึบเอาฮึบ เออ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหืออือหืออือหือไปแล้วไปแล้ว แม่ก็ห่วง ลูกเล่นแน่กับบ่ได้ ยังห่วงลูกหลายลูกบ่ได้ไปไสดอก ก็เล่นอยู่นี่ล่ะ เตะ เตะต่ำเลย
อืมเข้าไปกินแล้วเขาละ เอาน้ำ กินแล้ว กินมั่งหนึ่งเดี๋ยวกินเขาก็เขาไก่ไก่หยา
เตะต่ำเลยเลย งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะแม่แม่บายบาย